เมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลของหน่วย จัดเวทีประชาคมเวทีที่ หนึ่ง เพื่อร่วมกันวางแผนงาน โครงการพัฒนาประจำปี พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เวทีประชาคมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้นำชุมชน ประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลกาบเชิง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วม ณ เทศบาลตำบลกาเชิง อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ การมีส่วนร่วมของประชาชนจะช่วยกำหนดทิศทางการพัฒนาให้ตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมเดินหน้าสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตรเรียบเรียงข่าวจากสิบเอกสมสกุลเภสัชชาตัดต่อภาพรายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่